สวัสดียามบ่ายวันอาทิตย์ครับทุกคน มาเดิน ถนนสุขสวัสดิ์ครับผม จุดสิ้นสุดของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ครับ สถานีสุดท้าย สถานีครุในนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ทาง ก็จะเลี้ยวไปทางนี้นะครับก็จะเลี้ยวเข้าโรงจอดครับ ไปทางด้านโน้นก็จะเลี้ยวเข้าโรงจอดกำลังมีงานก่อสร้างอยู่ครับ โรงจอดรถไฟฟ้า บ่ายวันอาทิตย์ครับ มาหาหมอประกันสังคมที่โรงพยาบาลบางประกอบสาม มาตั้งแต่บ่ายโมงครับเสร็จแล้วบ่ายสามโมงกว่า สองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงได้ยา แก้ไอตาเสือดาวขวดหนึ่ง ยาแก้ไอตาเสือดาวขวดหนึ่งแล้วก็พาราแผงหนึ่งครับ ไอเจ็บคอปวดเมื่อยเนื้อตัวได้พาราแผงหนึ่งกับ ยาแก้ไอ น้ำดำตาเสือดาวครับรออยู่สองชั่วโมง ประกันสังคมครับ ตามนี้ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับนี่คือ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วง เตาปูนสุขสวัสดิ์นะครับ จากเตาปูนมาถึงสุขสวัสดิ์ตรงนี้ รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ อันนี้คือจุดสิ้นสุดโครงการครับอาจจะมาสุดอยู่ตรงสถานีสุดท้ายสถานีครุในนะครับ สถานีครุในสถานีสุดท้ายแล้วก็จะมาตรงนี้ ก็จะออกนั้นแล้วก็เลี้ยวเข้าไปลงจอดรถไฟฟ้าตรงด้านโน้นนะครับ จัดไป วันอาทิตย์ครับผมวันอาทิตย์มาหาหมอบางประกอบสามสุขสวัสดิ์ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับ เดินกลับบ้านกันครับ เดินกลับบ้านก็จะผ่าน ตลาดครุในนะครับ จะเดินผ่านตลาดครุใน ก็จะไปขึ้นรถสองแถวสีฟ้า วัดคลองสวนครุในนะครับ ลงหน้าบ้าน โอ้ ร้านลาบตรงนี้น่ากินจัง ลาบยะโส ผักตลาดสดนะครับตรงนี้ เสียงดังหน่อยนะครับข้างถนน กล้วยยี่สิบบาท ไก่ทอด โอ้เราไอกินไก่ทอดมากไม่ได้ ไอไอ ปลาทอด
ปลานิลนี่ปลา
โอ้น่ากินจังเลย
สามตัวห้าสิบบาทเหมือนกันเหรอ
สลิดตัวละสามสิบห้าสามตัวร้อยครับ
สามตัวร้อย สแกนได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับผม ว่าแบบไหนดีครับผม
<laughs> เอานี่แหละครับสามตัวร้อยนี่แหละครับ
สามตัวร้อย
ตัวนี้ก็ได้ถาดนี้ก็ได้ แล้วก็ข้าวเหนียวมีไหม
ข้าวเหนียวมีครับ
อ่าข้าวเหนียวสิบบาท
หน้านี้เลยครับ หนึ่งร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท เอาละ เจอ ปลาทอดข้างถนนครับ จัดไปครับได้ละปลาสลิดทอดกับข้าวเหนียว มื้อกลางวันยังไม่ได้กินอะไรเลยเดินไปขึ้นรถสองแถวกันครับ เดินผ่านตลาดก็อดไม่ได้ครับ กล้วยน้ำว้าสวยๆ มีข้าวเม่าด้วย ตลาดครุในครับผม ได้ปลาสลิดทอดกับข้าวเหนียวมาครับ แจ๋ว เดินลัดซอยเข้านี้ครับซอยวัดครุในครับแดดแจ่มเลย วัดครุในครับผม โอ้ดอกไม้งามๆเลย ปลาแดดเดียวครับ แดดเดียว เพียบเลยครับของกินตลาดครุใน กุ้งสดๆ แดดแจ่มมากเลย เดินไปขึ้นรถสองแถวกันครับ วินรถสองแถวอยู่ตรง ข้างในวัด ครับผลไม้ในตลาด ของเยอะอยู่นะครับ ตลาดเย็น
วางหัวเลยพี่
แดดร้อนแดดร้อน แดดแยงตาครับ เดินซอยนี้ต้องระวังนะครับรถมอเตอร์ไซค์เยอะ รถยนต์เข้าไม่ได้ครับจริงๆแล้วรถยนต์มันต้องเข้าได้นะซอยนี้แต่ว่า พ่อค้าแม่ค้าวางของขายรถยนต์เข้าไม่ได้มีแต่รถมอเตอร์ไซค์วิ่ง โอเคครับตรงนี้ก็มีครับปลาสลิด มะม่วง มีปลานิลทอดก็มี
เอาอะไรจ๊ะ ร้อนร้อน
ครับผมร้อนๆเลย
จะทอดเสร็จ
มันจะทอดเสร็จด้วย แดดแรงครับแดดแรง โอ้โหแดด ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย จะสี่โมงแล้วแดดแจ๋เลย เดินไปวัดคู่ในครับวินรถสองแถว เดินมาตรงนี้ก็มีของขายครับ หน้าวัด มีวินรถสองแถวอยู่ตรงนี้ครับ มีของขาย ข้างในนี้มี หลวงพ่อพุทธโสธรจำลองนะครับในวัดคู่ในเนี่ย มี มีรถสองแถวอยู่ตรงนี้ โอ้โห แดดแจ่มเลย ขึ้นรถก่อนแล้วกันครับ โอ้อยากกินทุเรียนจัง
เดียวไม่ได้เหรอ
ขีดละหกสิบห้า
ได้เลยข้าวหน่อย เดียวเดียว
นกกระจิบระยอง โอ้ย
ดีค่ะคุณพี่
สวัสดีจ้าป้า
จ้า นะ
กินอะไรดีเนาะ ข้าวขาหมูก็ได้มั้ง
ฮะ
ข้าวคากิ
ข้าวขาหมูคากิอร่อย
อ่าอ่าข้าวคากิราดข้าว
นั่งนี่ใช่ไหม
นั่งกินนี่แหละ เย็นๆหน่อย โอ้ย สามชั่วโมงกว่า ไปหาหมอมา นั่งรอหมออยู่สองชั่วโมงครับ ได้พารามาแผงหนึ่งกับ ยาแก้ไอน้ำดำไทยเสดาว เออ โคตรจะคุ้มเลยประกันสังคม มาแวะกินข้าวก่อนเข้าบ้านครับตลาดหน้าปากซอย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าเดิม อันนี้กินขาหมูหน่อยครับ อยากกินทุเรียนจังเลยมาแววมาแววข้าวคากิ ร้าน เดียวกับ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ของป้าคนขยัน อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ของป้าก็บอกงี้ กินก๋วยเตี๋ยวเรือก็กินแล้วตอนนี้ลองกินข้าวคากินะครับ จัดเต็ม มาครับร้อนๆข้าวคากิร้านป้า ก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าปากซอยนะครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ อืม ขาหมูป้าใช้ได้เลยครับ ข้าวคากิ พริกดอง ซื้อ ปลาสลิดทอดกับข้าวเหนียวมานะครับเอาไว้กินมื้อค่ำ อันนี้มื้อกลางวันผมครับ เผื่อว่าจะโดนกักตัว ก็ซื้อเสบียงไว้ตุนไว้หน่อย ไม่รู้ว่าเจ้านายจะว่ายังไงนะตรวจ เอ ที เค ขึ้นสองขีด สงสัยจะโดนกักตัวแล้วผมรู้ พอตรวจ เอ ที เค ขึ้นสองขีดก็เลย ไปหาหมอประกันสังคม รออยู่สองชั่วโมงกว่า ได้ยาแก้ไอตาน้ำดำ ยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว กับยาแก้ปวดเมื่อยพารา ยาแก้ปวดลดไข้พาราเซตามอลแผงหนึ่ง ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวขวดหนึ่งขวดเล็ก นึกว่าจะมียาต้านโควิดโควิด ก็แค่นี้ สิบกว่าบาทยี่สิบบาทมั้ง พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมสิบเม็ด แล้วก็ยา อะไรเนี่ยยาแก้ไอ บอมเฮกซีนบอมเฮกซีนมาอีก ยาแก้ไอบอมเฮกซีน เป็นไม่ได้มี ยาต้านไวรัสไวรัสอะไรเลย เดี๋ยวนี้มันเป็น โรคสามัญไปแล้ว โรคประจำถิ่น กินยาแก้ปวดลดไข้ถ้ามีอาการรักษาตามอาการ ไม่ได้น่ากลัวอะไรครับ มีที่รู้สึกได้ก็คือมันไอ แล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวครับเพราะว่าเราเคยเป็นมาสองครั้งแล้ว ครั้งนี้ครั้งที่สาม กินข้าวกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผมกินเสร็จแล้วเดินเข้าบ้านครับ ลงรถสองแถวแวะกินข้าวหน้าตลาด หน้าหมู่บ้าน ตลาดนี่ทำอะไรก็เงียบจังเลยไม่ขึ้นเลย สตรีทฟู้ดประชาอุทิศเก้าสิบ มีแจ่วฮ้อนสไปจีนตรงนี้ มีสเต็ก มีร้านเหล้าแคมปิ้ง ร้านเจแคมปิ้งอยู่ตรงนี้นะครับ ขายอุปกรณ์แคมปิ้ง แล้วก็มีนั่ง hang out ด้วย เดินเข้าบ้านครับผม หาหมอเรียบร้อยกินข้าวเรียบร้อย เผื่อจะโดนกักตัวก็ซื้อเสบียงไปตุนไว้ก่อนครับ ข้าวเหนียวกับปลานิลทอด ปลาสลิดทอดไม่ใช่ปลานิลทอดโอ้ เดินเข้าบ้านครับ บรรยากาศดีครับยังไม่อยากเข้า วิวสวย น้ำลงแรงครับวันนี้ ยามเย็นยามเย็นโชยมา ชักว่าวขึ้นฟ้าเชือกโยงสายป่าน ยามเย็นลมโชยมา หลังจากไป ข้างนอกมาครับ บันทึกคลิปก่อนเข้าบ้านครับ ไปหาหมอมาได้ยา พารามาแผงหนึ่ง แก้ไอตาเสือดาวขวดเล็กขวดหนึ่ง นั่งรออยู่สองชั่วโมง ก่อนเข้าบ้านครับบันทึก คลิปไว้หน่อย เย็นๆแล้ว โอเค